สำหรับคนที่ใช้ MG MAXUS ไนน์ นะครับ ตอนนี้เรามีบันไดข้างไฟฟ้าแล้วนะครับสำหรับคนที่สูงวัยหรือคนที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องเข่านะครับ สามารถขึ้นรถแบบนี้ได้แล้วนะครับ สบายๆเลยนะครับ ไม่ต้องก้าวลึกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูคนตัวเล็กๆนะ ขึ้นรถยังไงไปปกติแล้วถ้าเราก้าวเนี่ยถ้าไม่มีบันไดเนี่ยมันจะต้องก้าวยาวก้าวลำบากนะครับ แต่ตอนนี้สบายสามารถก้าวขึ้นได้สบายก้าวลงก็สบายครับ ลองดูครับเห็นไหมครับ นี่ อ่ะนอกจากประตูหลังแล้วนะครับ ประตูหน้าก็ยังใช้งานได้เหมือนกันนะครับ คนขับก็สามารถขึ้นรถได้นะครับ ขึ้นแบบนี้ได้เลย สบายๆนะครับ ไม่ต้องมาก้าวแบบปกติเราต้องขึ้นยังไง เราต้องขึ้นอย่างนี้เลยอ่ะมันลำบากมากนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ความแข็งแรงตัวนี้รับรองเลยว่า สามร้อยกิโลสบายๆ เดี๋ยวเราลองขึ้นให้ดูกันนะครับไป อันนี้ก็ร้อยกว่าโลนะฮะคนนี้ ขึ้นทีก็รถเอียงนะครับอ่ะสีนวลอีกคนนะครับนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีไฟส่องสว่างนะ เวลาตอนกลางคืนที่มืดเราก็จะเห็นไฟส่องที่พื้นได้เลยนะครับ เวลาเราปิดนะ ปิดไปนะครับ บันไดก็จะพับสไลด์เก็บสวยงามนะครับนี่